น้ำอีกเหรอคะ ลูกๆต้องรีบไปโรงเรียนแต่เช้านะ
พ่อท้องผูกนั่งนานไปหน่อย ไบโซแลกซ์เป็นยาระบายชนิดแคปซูลรับประทานก่อนนอนจะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราไบโซแลกซ์เป็นยาระบายเจ้าของเดียวกับโทนาฟ
สวัสดีครับ ก็อยากเป็นนายหัว นายหัวทำตัวเป็นใหญ่ ไม่ต้องกลัวใคร กลัวใส่ ทำไรก็ได้ มีคนนับถือมีเกียรติมีหน้ามีตา มันลอยใจนักหน้า ลอยแล้วได้เป็นนายคน แล้วพอได้เป็นนายหัว เริ่มมัวเริ่มมอกคำสั่ง รู้แจกจ่ายความหวัง แต่ต่างยังหาไม่ที มาช่วยกันไทยรวมใจไทยในวันนี้ ก็แล้วเราจะมีรวมกันตั้งฝันไว้เลย พอเสร็จหน้าปีก็มีหน้าปรังและตังก็มี อีซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถซื้อให้หมดทุกอย่าง เอามาช่วยกันไทยรวมใจไทยให้กับนาง ในว่าจะยืนเคียงข้างชื่อข้างจับคันไทยคอยลุน เฮ้ยวันดีไหนวะ แต่พอได้เป็นนายหัว เรือมัวแล้วออกคำสั่ง แล้วแจกจ่ายความหวัง แต่ต่างยังหาไม่ที มารวมกันไทย รวมใจ กันในวันนี้ ก็แล้วเราจะมีด้วยกันก็ต้องฝันไว้เลย พอเสร็จหน้าปีก็มีหน้าปรังระตังก็มี อีซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอีซื้อให้หมดทุกอย่าง เอามาช่วยกันไทยรวมใจไทยให้กับนาง นายหัวจะยืนเคียงข้างชื่อข้างจับคันไทยคอยดุน ไหนว่าจะยืนข้างข้างถือห้างจับคันไทยคอยดน ฮึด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  สวัสดีครับ